ร้านค้า เนิร์ด
พี่ว่าช่ำปะ
ไม่ช่ำ
รู้ได้ยังไง
ถ้าเขาไม่ไล่กู ไปบ้านฟ้า
ตอนแรกผมอะพี่
มีรูน
ทรงเหมือนวิ่งเป็นเลยอะ วิราคาชั้นต่ำด้วยแค่ด่านนี้จบแล้ว
ตายาก
กลางยังไม่เสีย ทิ้ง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 
เย้ เย้
มาแล้ว มาแล้ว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 
เพื่อนก็เลยบอกโดนได้ไงวะ เดินออกมาที่ฮุก เดินมาพังไม้ แล้วก็พังพังพังแล้วก็กำมือมา เฮ้ย ไอ้นี่ก็เอาอยู่นะแต่ไม่ไล่ อะไรวะ กูต้องโดนตีกี่ร้อยพันกี่กี่พันรอบกี่ร้อยรอบวะ โอ้ เหี้ย มึงมาเด้มึงมามึงมาเด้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  ก็มาดิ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  ก็มาดิ ไม่เอาโอ้ โอ้ ว่าว่าว่ากูต้องเลิกเล่นเกมนี้วะไอ้เชี่ยจริง เล่น Home Sweet Home เหอะจริง ต้องเลิกเล่นแล้วเกมเนี้ยจริงนะเว้ยผมว่าผมต้องไปเล่น Home Sweet Home เหอะวะจริง
เขาไล่กลัวไล่พี่แล้วมันแบบง่ายเกินไปสำหรับเขาหรือเปล่า
ง่ายเกินเออกูอยากโดนง่ายๆกูอยากล้มแบบง่าย
ผมบอกพี่แล้วให้พี่เปลี่ยนเป็นแต่งตัวติงตอง
ๆมึงมาดิ มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ มึงมาดิเอ้าทำเป็นบิงมาหากู
เก็บแมงมุมเปล่า
เออไอ้เหี้ย
เนิร์ดแมงมุมอ่ะเคยเห็นหรือเปล่า
อ้าวเฮียกูแท็กผิดคนในสัตว์
แมงมุม
แท็กตัวกูเองแท็กทำเฮียอะไรล่ะ
กำลังเดินกลับไปที่เพื่อนแล้ว อยู่ดิอยู่ดิ ปล่อย มาดิมาดิตายยากแล้วเนี่ยมาดิมาดิ
เออแต้งตายยากไปแล้วนะว่าที่ตรงนั้นก็โล่งแทนที่มันจะไล่ต่อ
เออที่ไหนจะโล่งนี่ว่ะเบิ้ลเนี่ยกูให้มันแขวนกูเลยดีกว่าทีนึงแม่
แทนที่มันจะไล่ต่อ อะไรของมันวะ
มานี่ดิ เออเอ้ย
ลมแล้วแท้ๆเลยเมื่อกี้
เออแท้แท้เออ แท้แท้เลย ดูไว้หน่อย เอาเพื่อนขึ้น
อะไรของมัน
ไม่ยอมเพื่อนให้ได้เลยวะเอ้า
ตายแล้วมั้งน่ะ
เออ หลังหลัง นี่มึงมึงมึงตีกูแขวนเลยว่ะไอสัตว์นี่มาเด้มาเด้ก็มาเด้ยัดแม่ก็มาเด้เอ้าก็มาเด้เออจีไว้เพื่อนจีไว้เพื่อนจีมันบิงไม่ได้เพื่อนจีไว้เพื่อน เออสวยเพื่อน จีไว้เพื่อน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  เออมาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้ จีไว้เด้จีไว้เด้จีไว้เด้เอาเด้เอาเด้เอาเด้กูเด้เอากูเด้ เฮ้ย แม่ทำยังไงวะ มาเด้บักบล็อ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 กไม่ให้เดิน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 บล็อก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 ไม่ให้เดินบล็อกไม่ให้เดินเฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่เกมอะไรวะเนี่ย โอ้ what the fuck สวัสดีกัน ไม่ไหวว่ะ เฮ้ยเราอยู่นี่เราเอง ไม่เดิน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 บล็อกเข้าไปชิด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 เออเออขอบคุณขอบคุณมากเลยเพื่อนขอบคุณนะที่ตีเราเออ
ไม่แขวนด้วยเหรอ
เออขอบคุณนะที่ตีเราไม่แขวนหา เหลือจะเชื่อ
หาเพื่อนหาหัวฟ้า
เออเฟิร์นไปเทรดมาหน่อยดิมันตายแล้วนะเพื่อนอ่ะ ขอบคุณนะที่ตีเรา
เสร็จสองเครื่องเลยตรงบ้านเล็ก
เออ มันฮิวเราขึ้นมาก่อนสวยนี่ ขอบคุณนะขอบคุณนะที่ตีเรา
มันมี Nurse Calling เลยวะไม่ใช่ไม่ใช่เอามันหา
เฮ้ยเราอยู่นี่ เหมือนเหมือนมีเลยเหมือนมีเฮ้ยตายอ่ะเอ้ยโห เฮ้ย
ไม่ทันนะเนี่ย
เฟิร์นทันมันอ่ะทันมันอ่ะมันเฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
ไม่ทันเอ้ามันไม่เห็นเหรอ อะไรวะ
ทันปะทันปะ
ทันทันทัน
เฮ้ย สวยเอ้าโดนอีก
แล้วคือถ้าฮิวขนาดนี้ <laughs> มองไม่เห็นไม่รู้ว่าผมฮิวอยู่เหรอวะ
ยิงบล็อกมันหน่อย เออ กูไม่ไหวแล้วมานี่ดี ตีกูเอ้ยกูบล็อกกูตายยากมันเลยบล็อกบล็อกไว้บล็อกบล็อกเข้าเข้าไปเข้ายางเข้ายางเข้ายางเข้ารถเอ้ยโอ้โหตัวมันทะลุออกไป บล็อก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 ไว้บล็อกไว้บล็อกไว้เอ้ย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  เอ้ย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  เพื่อนกูช่วยสุดๆแล้วบล็อกไว้บล็อกไว้ เออขอบคุณทีที่สองขอบคุณ เออวิ่งมายาวยาวเพื่อนยาวบ้านฟ้าเพื่อนรัก สวยแล้วสวยแล้ว ไม่ไหวว่ะ เอ้ยเอ้ยเจอเจอเพื่อนแล้วเปลี่ยนคนแล้วเปลี่ยนคนแล้ว เปลี่ยนคนแล้ว แม่ง เฮ้ยโหไม่ทันเหรอ
โฮรีเชฟไม่ได้
Nurse Calling เหรอ ผมลุกไปแล้วนะ ไม่ได้วะ save สุดๆแล้วทุกคนลุกไปแล้วผมลุกไปแล้ว
ที่มีลุกปะ เอาไอ้นั่นอยู่หน้าประตู
มันเข้ามามันเข้ามา เปิ้ลไม่รู้ว่ะ
มีมีพี่
กำลังคานไปเจอเพื่อนเจอเจอแน่เจอแน่
เหมือนจะเจอเพื่อนแล้ว เอ้ยมันจะวิ่งไปหาทำไม
น่าจะวิ่งมาหาพี่
รอตายยากรอตายยากผมแป๊บนึง ล้มมันอ่ะ
มาดิ เออเอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยหันมาพี่เว้ยหันมาพี่เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เปิดประตูดีกว่า เปิ้ลหิวอะไรนะหิวทันตรงนั้นอะ
ผมไม่มีฮิวแล้วดิ
พี่มาเปิดประตูแล้ว
อีกบานอยู่ไหนนะ
ตรงซ้ายซ้ายล่าง
ไปบอกสายล่างนะ
Killer อยู่ไหนไม่รู้ Killer เฝ้าอยู่ประตูนู้น อยู่ไหนเพื่อนเหรอวะ
เพื่อนมันอยู่ในตู้บ้านเล็ก
ใช่เหรอ
เออ มันไม่กล้าออกประตูอะ
มันมองมาทางนี้อยู่มันมองแต่มันก็ยังพะวงอยู่ตรงบ้านเล็กอยู่
นี่มาแล้ว
เพื่อนมานี่แล้ว ให้ตายก็ไม่เอา What the fuck อะไรกันครับเนี่ย มันมีแรงคอด้วยทำไมไม่โมลิเพื่อนวะมันอุ้มมันแขวนทำไมวะ คนจีน <laughs>